อายอายจ้า ให้ยับเข้ามา มาตกต่อยคนหอยเซยน้องเน่นะจ้าหอยจ้าหอยจ้าพี่น้องจ้า
หรอ
จ้า
พอดีอยู่
เอาเฮ้ยเอาแม่เฮ้ย
เกลียดบ่
เป็นไง
เอาอย่าง
พ่อบอก
หมดแล้ว หนัวขนาด
กราบสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเพื่อสุภูสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือสิมาต่อย
ใช่ปะ
บัก
คนหอยต่อยน้องเน่เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เออ
มีดผ้าแต่ว่ามาต่อคนหอยพี่น้องจ้าเลยเขาเลือกก็คือสิแกงหน่อไม้
หอยจ้อยบ่อ่ะ
อ้าวอันนี้คือเนา
หอยจ้อยบ่อ่ะ
สมัครใส่ลายไปสีหอยซันเดอร์เอาเพื่อจะมีด อันนี้ได้ใช่ไหมใช่ไหมใช่
เอาตัวโหล
เอาออนเซอร์ เอาออนเซอร์มาเซอร์ แต่ไว้นำ
ต่อยหอยแกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
อีต้อยใช่อย่างนั้น
เอาทานก็
เอาถ้วยมา
มีบ่เอื้อยยังไงเขาสื่อ
โอ้สันตัวเจียวน้ำถึงบอก มาเด้อพี่น้องเด้อมาต่อยหอยน้ำเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเขาว่า
อันว่าแล้ว
10 โมง
10 โมง
เธอได้จะมานอนเส
เที่ยงเร็ว
เที่ยงกึกจ้า เธอได้บรรยากาศบันได นอนตู้ผ้าห่มเถอะวะ
โอ้ย
บุได้มีคู่มีแข้งอย่างนี้นอนตุ้มผ้าห่ม
ห่วย ก็ยอดบ่มีคู่ได้แล้ว มันคืออะไรน้ำ
หอยเน่า
เป็นอะไร
หอยจอย
หอยเป็นอะไร
น้องที่เป็นอะไรเนี่ย
เอาหอยเน่า อะไรอย่างมันเอามือฉัน
หอยมึงแล้ว บอกกูนะบริขาย
จ้า
เอามาสู้หมูกิน
เออกันแน่นตาวะเฮ้ยน้ำพี่น้อ้ง
โอ ย มึงอย่าตอนนั้นมันจะถึงมือมึง
เอา ตอนอะไรตัวให้มันนอนลงบ่
เออมันนอนลง
มันนอนลงในนี้มันกระตะเลิน
บอตาเลิน นั่น คนหู มึงเฮ็ดอันนั้นน่ะมันสิตะเลินใส่มือมึง
มันตะเลิน บ่ เออ
เออ
เอา
หมายความว่าแนวใดน้ำ แล้วคือ
ได้ทุกหน่วย
แม่นบ่ ฮะมันก็สิต่อยได้บ่อีน้อย หัน หัน
ก็ได้
มันตะเลิน
มึงกับเจ้าให้มันดีๆอย่ามืออ่อนหลาย
ฮะ
เห็นมืออ่อนเลย
มึงอ่อนอีกแล้วไม่ขึ้นเลยมาต่อยน้ำน่ะเนาะน้ำ หันหัน
บ่มาอื้อมือนี่กูกะสิบ่แกะ
นี่สนับเขาสั่นเลย
กะเฮาบ่ได้มักต่อยเนาะบ่าวน้ำเฮามักจูบเอาโลดกินเอา
จ้า
เฮีย สิคงงงอยู่ติ
ประหยัดมือค่อยออกเด้อพี่น้องเอ้ย คือ
บวบไง
เฮ็ดกะบากะนางหลายหอยกะเก้าได้น้องนางให้นางต่อยมากิน
เออ ยังไปซัดซัด ยังมาทำลายหอยสักอีกอยู่
อากินบวบไหมอ่ะ
แจ็คเลย
ฉันไม่กินบวบจ้ะ
จะกินของ
โอ้
อาร์ตว่าจะกินโครก
โอ้ อากินบวบไหมอา
ไม่ไปกินจ้ะ
เอาหมูจักหมา
ดี
ฉันจะกินโครกจ้ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ได้อยู่ไหน
หมายความว่าอะไร
จังแรกเขาก็บริซีเบิ่ง
เอาดูเด้อ
ถ้าว่าบ่ขมดอก
บ่ทันคมดอกเขาว่ะ กินบวบไม่อาจอร่อยนะ
ไม่ ไม่กินบวบจ้ะวันนี้เออจ้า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 
แต่ว่า
เรื่องพลังบัวสะอาด
มันจะจืดเท่าอ่ะตัวนี้นะ
ใช่ ขออนุญาตมือคอยออกได้พี่น้องเอ้ย
กินบวบไม่อาจอาจไม่ยอมกินบวบ
ไม่จ้าจะกิน
แม่นางมาอยู่
แม่นางมา แต่ยังกองแกงกองแกงอยู่คือช่วงปูนชามปูแหละ หรืออะไรเห็นหนาจังว่ามาแบบว่าซอนอีกแล้วดีกว่า
นี่หนาจะมาไม่นางกันนะ
เอออีน้อยมันบ่ได้
อันนี้บวบในเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยงามงามผู้ปลูกลูกใหญ่ๆบวบใหญ่
ยังหน่อยหนึ่ง
บวชง่ายๆเนาะ
เออบวบกูแล้วมึงบอกกินบอก
ไม่กินจ้าเสียงซูมแบบเจ็ดตุ๋ย
เสียง
เสียงซูมแบบเจ็ดตุ๋ย สันน่ะเริ่มสิโบเห็นสันแล้วจนว่า
ไม่เป็นไร
มันฉันอยากลองวนคือว่าบอ
มันเวอร์โพดเจ้านะ
เนาะ
มึงน่ะขาวเกินไปมึงหยิดกับกูนั่น กูนั่นแหละก็ตอดอยู่
ก่อนในสิลองหนนะพี่น้องเอ้ย
จะข้าวกับข้าวลูก ฉันสิเหล่เนี่ย
หอยกับหอยสันยังมาใส่สันต่อยหอยสันอีกอยู่
โยกกับกูครัว
พี่น้องเอ๋ย
ครัวกับครัวแหละ กูว่าสีคายกูกับบริคายจ้อย มีเอฟซีเพิ่นบอกว่าส่งให้แน่
จะได้4 โลแล้วจ้ะ
4-5 โลนั่นแหละ
4 หรือ 2 นี่แหละ
อยู่
พอได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย
ไปขี้ที่
หอยกี่ที่
นี่ตาเลยว่าจะใส่
กินชุ่มแช่วจ้าเอาหยัง
หอยขี้ที่บ้านเสียวหลายพันบ่ได้
ใส่กระโตก
นี่ใส่นี่จานนี่
ใส่กระโตก
เอากระตุกอยู่ไหนเหรอ
ว่า หอยขี้ที่บ้านเจ้าได้หลายพันบ่ได้
นี่กระโตกนี่กระโตก
เอาผู้จิบได้ลายๆยังคือตกไปมือทบิดได้พุละกระต้ากระต้าพี่น้องเอ้ย
ยัง
บักหอย
บักน้อยอ่ะ
อามาลาก็เต็มทงเต็มกระต้าเมื่อ สิบให้มันเบิดไปอยู่ใจนะพี่น้อง ปีนี้แล้วหอยคอยสิดับเบิดพี่น้องเออ
น้องลุ้มก็หลายอยู่ได้ล่ะ
ลาย
เอ้ยมันเกิดขึ้นมาเฮ้ยเขาเอาแต่น้องโต
มันกระสิบืนมากคือเก้านั่นแหละ
เขาเอาแต่น้องโตเขาไม่ได้เอาน้องเขา
โอ้มันจะได้กินหอยบ่พี่น้อง อีกาสลองก็จะกินแกงหอย ได้ มันจะต่อยอย่างเดียวเห็นบ่ได้เบิ่งว่าตัวได้ตายหรือบ่ตาย พี่น้องใครมีวิธีต่อยก้นหอยหามันออกง่ายๆเฮ็ดอะไร
มันมีแต่ตัว
แต่ตอนนั้นนี่แหละเขาว่า
โห
เราเห็นบ่อันน่ะ
เออ
ครีมนะ
ครีมอะไร
มาตัดเอาโลด
เออครีมนี่แป๊บๆอ่ะนะ
เออ
ลงทุนอยู่หรือเปล่าเฮ้ย มีก้นหอย
โอ้หลายอยู่เด้อ
เครื่องเธออยากทำอะไรเด้ออย่าไปสลาเลยเด้อน้อยต้องมากจะมาก
ต้องมา
สอง อีกแล้วเหรอ
มันบ่แม่นแกงอัน
บ่แม่นแกงบวบเด้อ
อ้าว
โอ้แตกซ้ำ ใช่
กับบ่ใส่ลายกับบ่พังกันกินนั่นเด้ หลายคนได้เนาะ
เน้นต้อนบอ
เน้นเครื่อง
เน้นเครื่อง
เอาหน่อไม้มันอืดเลย
เห็นแต่เขาหลังหอยคอยอ่านเนาะเพื่อนไปต่อยหอย
ต่อยคอยคอยอ่ะเขาคอยผู้ใดก็บอกได้คอย้
เอ ยกูย่านต่อย
บ่มีผู้ให้คอยจ้า
กูย่านต่อยหอยคอยเอื้ออยู่
นี่พี่น้องคอยสิเบาสู้พังเด้อพี่น้องเด้
ฮะเฮ้ย
หาเอ้ยตุ๋ยเนี่ย
อ มันมีเหตุการณ์เด้อพี่น้อง
หาเอ้ยตุ้ยเพิ่น
เหตุการณ์หยัง
นั่นอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
บ่อีหยังเฮ้ยบ่
ตกใจ
คนลุกเด้อปู่
โอ้โห
อยู่ใส่เฮ้ยน้อย
อย่ามาเวอร์แถวนี้เด้อ
มือสาว น
มึงพ่ออยู่ใส่อีใหญ่อยู่
ี่
ใส่ไม้สัมผัสเอาไม้มาก่อน
ขออนุญาตเบา อีกแล้วบ่
บ่ ใหญ่อยู่บ่เฮ้ยเมื่อเช้านี้ มึงเห็นอยู่ใส่
ข้าพเจ้าตกใจ
คนลุกเลยปู่
คนลุกคนพอง
มึงไปพ่ออยู่ใส่เมื่อเช้านี้
ได้ยินคำว่า หยังวะ
บ่
คนลุก ฮะ
มึงไปพ่ออยู่ใส่
มือเศร้าพี่น้อง
ใหญ่บ่
ว่าไปได้อรรถรสคูณสองนะพี่น้อง
เฮ้ย ใหญ่อยู่
คือ
เอาบ่
จักพออีหยัง
จักพออีหยัง
เลยเถอะข้าพเจ้าอยากฮู้นี่
มือเศร้านี่พี่น้อง
ค่อยตื่นมาแล้วค่อยหนาว
หอย
ขอตื่นมาแล้วก่อนนะ
อาบน้ำแล้วดาวมาสั่นยังยอกว่าพี่เขาอีกนะ
บ่ได้พักดอกมื้อนี้นะบ่ได้พักดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมือเศร้านี่พี่น้อง
ยอก คุณมีความคิดเห็นยังไงบ่าวดำ
ค่อยตื่นมาแล้วมันโหด
มันบ่คือเจ้า
คนนั้นแหละ
เขาตื่นมาแล้วมันตื่นนำบ่
คอยตื่นมาแล้วมัน
ตกใจ
เด้ๆเลยมันปวดเหี่ยวแหง
จ้า มันบ่ได้พังดอกมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
ตลกมาออกมาเถอะ
พี่น้อง
อาบน้ำแล้วสั้นวะ
น่ะ พี่น้องไปตามก้อนห้อยนี่แหละพอฟังกับย่าเนาะ
อาจารย์กลับไปเลยเปล่าไป
มือเศร้านี่พี่น้อง
สัมผัสเป็นอยู่นี่พี่น้องไม่บักไง
ไปส่งเอ้ยปีน
อยู่ใส่
กับลอยละมอนพี่สาวของเจ๊ตุ้ยตุ้ยอยู่บ้าน
เออ
โด่ง
อืม
พี่น้องเอ้ย
แล่ผู้บ่าวทหารลัด
ให้พี่ได้เล่าแน่
โดนหลัดอยู่ว่าครัวบอก
เฮ้ย เพราะว่าย่านเอ้ยปีนเนาะ
อืม
แล้วตายเสียชีวิต
เสีย โอ้
เนาะพี่น้อง
แล้วกะ
เขาเลยไปส่งเพราะว่า อยากอัน ตายแต่เมื่อคืนแต่ว่าบ่ได้ไปเนาะ
อืม
เพราะว่าดึกดื่นหั่นดี
แม่นั่งบ่ได้ไปหรอ
อืม
อ่ะบ่
คนลูกน้อยหนึ่งพี่น้อง
คนลุกน้อยหนึ่ง
เร็วๆเร็วๆสเลย
นั่งจ้า แล้วก็ไปเลยมันมีคนพี่น้อง
อืม
ฮะมีคนตาสงสัยแกล้งรักเด็ก
อืมอยู่ใส่เฮ้ยเนาะ
ในอัน วิทย์อันเฮือนดินเข้าไป เออเฮือนทรงเอ้ยเอ้ยลุ่มเฮือนอันโรงงานน้ำเฮาไปจังซี่เนาะโรงงานน้ำอยู่นี่แล้วมันสิลุ่มลงมาอีกมันสิมีหัวแล้วก็ ประตูเหล็ก
อืมอืม
เออ ไหน
แล้วก็
จุเพิ่นจอดอยู่ในข้างป่านั่น
แกน
รถหยังเฮ้ย
รถจัก
รถจักรหรือรถตู้
รถจักร
รถจักร เออ
เออ
แต่กา
โอ้ยระบาดหนักอีกแล้วบัดนี้ ประเทศลาวระบาดนะ
ข้าไปแต่ฉันก็บ่ได้เอะใจดอกเลย
อืมมาข้ามมาเด้
ได้ปีดแล้วเพราะว่าอุ้ย มือเมื่อน่ะระวังเด้อระวังเบิ่งในคนนั่นระวัง
อืม
เออฉันก็เออเห็นอยู่ตอนมาน่ะ อัน ผู้หนึงนะ อันใส่หมวกกันน็อกอยู่ในรถเออแล้วผู้หนึงนะอยู่ในป่าโทรศัพท์
อืม อืม
ไหนเฮ้ย แล้วก็
อืม
ข้ามาบาดนี้กาผู้หนึงก็อยู่ในหัวครัวน่ะแล้วก็โทรศัพท์ สงสัยว่าเออมีรถคนไปเลยเด้อ
อืม
พวกซันกับเจตุ๋ยขี่รถคนละคันเฮ้ย
อืม
บัดมา เฮ็ดตีขี่เฮ็ดตีติดรถ
อืม
เอา
อืม
บัดพวกฉันไปวีฉันเลี้ยงงวกลางไว้พะว่าหอดรถคือเก่า ได้
เธอยังบ่ฮู้เขาบ่ได้ลักเล็กน้อย เขาลากผู้หญิงบอบบาง
เธอคือบ่เธอคือบ่เดินน่ะจอดรถแล้วก็ย่างทำนั้นย่างวนไปวนมาเฮ็ดคือแบบว่าเป็นเด็กเนาะเออ
อืม อืม เขาลากผู้หญิงบอบบาง
อีกแล้ว
อืม
อืม เขาก็สิเอาโลดผู้หญิงบอบบางเธอยังบ่ฮู้
บ่
บอกกับว่าเนาะ
เขามาหารับรถอ่ะ
อืม
ระบาดอีกละพวกแบบว่าแก๊งหลักนี่
เขาลักรถจ้า
ฉันก็ว่าลัดรถมาแล้ว
เธอยังบ่ฮู้ เด็กน้อยน่ะบ่ปานได้ดอกทางเฮานั่น
จากแล้วคือน้องแนวเฮาบ่ฮู้คนนะพี่น้อง้
เอ ยเขาอยากได้รถมึงนั่น
ทั้งทานติดรถได้รถของเฮากายมานี่
เขาอยากได้รถมึงนั่นโคตรฮู้
ตะกี้ว่าบอกเจ็ดตุ้ยว่าไปตุ้ยเฮาเมื่อทั้งทำพระเป็นอะไร
บอกกับ
เจ็ดตุ้ยว่าสิย่านยังเฮามาตั้งสองคนเลย
อืมมันสีอ่อนอยู่บ่
นับบ่พอ
นะบ่พอเพิ่นไปขังมัน
โอ้ยว่านั่นนี่กันมี
เขาบ่ได้ลากเด็กน้อยเขาสิลากตีเอารถมึงนั่น
เนาะ
เออโคตรฮู้
ใส่หมวกกันนอกนะ
ระวังเลยเธอเขาตีเอารถใด
จ๊ะ ฉันแห่งกาบอบบางอยู่เนาะ
โอ้ย
หนาขาวๆไปลอย เขาตีเอารถแล้วเขาข่มขืนน้ำดีบ่
ปกติ ปกติบัดสิห้องไว้บ้าอยู่หั่นแหละ
อ้าว
เออ
นั่นก็เล่น
แล่นเฮ็ดหยังมึงก็แล่นใส่มันโลดแล้ว
ยืน ยืนให้เขาตีบ่ตีซะนี่ ตีซะนี่
ยังกะเล่น
มึงก็แล่นใส่โลดแหละ
น้องบ่สู่คนน้องยังได้เดียงซ่า
มันบ่สู้แล้วได้เฮ้ย มึงก็แล่นลู่ใส่โลด จับบับมันก็ นิ่งโลดแล้วเนาะอ้วนเนาะ
ทำว่าบ่สูคนนี่
จ้า
ว่ากับมองๆอยู่เด้อ
คือกันนะคะ คือกัน
น้องขอแห้งกว่านี้
ครับ
ของเจ้ายังว่าซ้ำนี่ของข่อยแห้งกว่านี้
โอ้ยหอยปักมือฉันแล้ว
สมือนี้มัน
มือ
พี่น้อง
มาหาลาดตีเอารถสมือนี้รถนี่
เพิ่นว่าเขาสิหาลัดอัน
เด็กน้อย
หาเด็กน้อย
ที่ไหนเขาสิลัดตี
กูด่าเขาสิลัดเตี่ยวรถมึงเนี่ย
เนาะ
รถคันใหม่ๆนี่ไปผู้เดียวนี่
แต่ว่าคันทางบันดุงนะฉันก็แค่บ่อยากไปนะ
ไปแน่แล้ว
อืม
เพราะว่าบ่แม่นถิ่นเฮา
พูดถึงเวลาเขาไปกลางค่ำกลางคืนน่ะก็ย่านเนาะ
อืม
อืม
แบบว่าส่วนมากมัน ย่านก็คือย่านคนละย่านย่านอิหยังบอกเขาลาด
อืม
ย่านคนลัดเตี่ยวรถ
ตีเอาอะนะแบบว่าเขาแบบ เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิมารูปแบบใดเนาะพวกโจรพวกหยังตีเอารถตีเอาแบบว่าทรัพย์สินจังซี่เฮาก็ย่าน
อืม
โจรนั่นเอง
ก็คือโจร
จ้าพี่น้องจ้าโอ้ยบาดนี้
มีมีดใหญ่นะ
จะไปทำยังไงฮะตัวเนี้ย
เธอไปเจอโจรทำไมเธอไม่กระหน่ำโจรโลดอ่ะ
มันบ่ชื่นบ่เป็นตาชื่น
มันบ่ชื่นบ่มันไม่มันผู้เฒ่าบ่หรือเด็กน้อย
มันผู้ดาว
มันเฒ่าแฮงโพดบ่จัก
บ่ประมาณ30ปลาย35ขึ้นฮอด42ประมาณนี้
เพราะว่า เอ้ยตอนว่าเพื่อใช้สูตรอย่างไร สีแดงสีขาว
สีเขียว
เขียวนี่
เอาเขียว
เขียว
ผสมกันได้บ่
บ่ได้จ้า
บ่ มันสิบ่เขียว
คาลัม
บ่ได้ขาล่ำนะ
มันสิเพชรบ่แม่น <laughs> มันสิเพชร
ตักน้ำอีกก็ได้เพียง
เอิญใส่หม้อนึงนะแม่
งานถึงเวลาเห็นหน้าสว่างมา
อืม
แต่เบาสองจ้า มือนี้จักแม่นพามืดมัวดินแนวใด
เป็นหยัง
คือ
ถามว่าไปใส่ว่ะ
ใครถาม
เนี่ย
อ้ายคอย
ถามเจ้า เอา แต่นายสิเป็นห่วงน้องสาวละมั้ง
เนาะ
น้องสาวก็แต่
ไอซอนได้ไอซอน
อ๋อ เพิ่นโทรหาอยู่เพิ่นโทรหานายหันตอนที่ไปเป่าแต่ว่าบ่ได้คุยกับเพิ่น
บ่ อืม อืม
ท่านคุยเพราะว่าโทรมาตอนเป่าดิ
เออ
เฮ้ย ลายอยู่ด้วยนะ
อะไรเครื่องนี้
อืม
มาอื้อตัวห้าปาดมือนะ
เออ
เธอบริปาดเครื่องสบะ ตัวมือนะใส่น้อยเดียวบอก
เวลาอยู่เหมือนนะ ลูกไส้สิจะเปลี่ยนหมออยู่เฮ้ย
เอาหมอใหญ่บ่
เฮ้ยเบิกแล้วเดี๋ยวเครื่องเองนะ
เอาไปนี่เนาะ
เออ เดี๋ยวให้มันฮอดซะก่อนบัดนั้นจังเปลี่ยน
เพราะมันจะได้ฮ้อนเลย
เอาของเจ้าคือตายลายแท้นะ
บ่เฮายังสิเย็นน้ำอยู่เด้อนั่น
ของเจ้าคือตายลายแท้
เลือกเอาจืดๆนั่นจักหน่อย
ยินและน้ำนึ่งเนาะ
เออเอาน้ำซองเพราะว่า
ใครเป็นห่วยบ่
บ่
คอยบ่มากบ่เจ้าบ่มากบ่
นวดอาหารก็ได้ ใช่หยัง
เป็นนัวนะ
ใส่บัตรเก่ง
เออ
อันนี้ใส่แล้วก็ยังสิเย็นอีกอยู่
เจ้าเฮ็ดอะไรนำ
แม่
จ้างกะสิลองจะกินแต่แกงเฮ้ย
อืม อืม แกงเขียดมันก็บ่ยากมันว่า
ค่อยหมักบัวไม่ไล่เลยจ้ะ
กะไล่มาบวบด้วยนั่น
มันก็ใส่บ่เบิด
บ่มีผักขะแยง
ใส่เบิดโลด
พักยังน้อยเนาะเฮ้ย
เขายังแห้งเลย
อ๋อบัดนี้สิลองขะแยงใส่มันสิมีผักขะแยงแห้งซั่นได้นี่ เดี๋ยวถามก่อน
โทรศัพท์แม่นางโอ้ยเมาตาย
ตัวบริเก็บไว้บ่
เออโทรใส่แม่นางนะ
โอ้ยจากนางสิมาตอนเด้อ
เออ
ลงเที่ยวล้างมาทานกับโทรถามเบิง
นางอยากอืดเด้อ ต้องจูนนางและช่วงนี้
ก็ยังว่าเป็นสลืมสลืออยู่คือพี่บ้าเนี่ยบ่เห็นบ่นางว่าเมื่อวานนี้
เพิ่นเป็นห่วงผัวเพิ่นหลาย
เป็นห่วงผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปตัดอันไม้ เฮ็ดเคียงกันมื้อวานนี่
อืม
มื้อวานแม่นบอกเฮ้ยมื้อซืนแล้วเฮ้ยน้องเฮาลงอ่อนน้องน่ะ
เมื่อซื่น
เมื่อแต่น้องบ้านแล้วก็ไปตัดไม้อันเฮ็ดเคียงพี่น้องเพราะว่าดอง งานดองน้องสาวว่าตอมมื้อนี้แหละให้คือเพิ่นไปหาตัดเคียงไว้ ไปกา จักเอียงถือคิ้วพี่น้องหาก็บ่เห็น ข้อมือป่ายนี่แซดลงมาวางคิ้วนี่พี่น้องเอ้ย
มีอยู่นี่จ้า
อืม
ไปผักขะแยงแห้ง
เพิ่นก็เลยนอนบ่หลับเป็นห่วงผัว
โอ้ยข้าแม่นูเจ้า
ไป
เก็บผักเน่ามาเนาะ
แม่ใหญ่
ยันว่าทางนี้มี
เป็นห่วงผัว
คิ้วผัวเพิ่น ขาดครึ่ง
ไปเฮ็ดหยัง
ไปตัดเคียงมาใส่ดอกน้องสาวมือนี้นี่มือนี้ดอกน้องสาวนี่
ตัดเตียง
มือคอยมุคอยลงน้องนั่น
แล้วไปเฮ็ดจังได
แล้วก็สิจักสิตัดท่าใดมันจักสิไหมหรือยังและถือคิ้ว ข้อมือป่ายนี่แหกว่าช็อตลงมากลางคิ้วเลยเหมือนแต่บ่แม่นเอาตาหน่วยตา
โอ้ ย่าน ย่านอยู่ เอาเป็นคนที่บ่มักความเจ็บปวดว่าอะไรย่าน
จังว่าเพื่อนว่าจังว่าบ่ม่วนอยู่นอนกะบ่หลับ เป็นห่วงผัว
จ้าคือกระดูกหมูแล้วนะ เราว่าเอาไว้อยู่
โอ้ยน้อยๆเดี๋ยวไปเก็บเอาอีน้อย
น่ากับกูห้า
จ้ามันเน่าบ่แม่นหยังดอกถ้าเก็บมาแล้วมันบ่เน่านะใครอยู่
นี่ก็กินไปเถอะวะ
จะกินหอยทรายเดี๋ยวอัดไปลงไปงมอยู่ก่อน
โอ้ยงบเบิดมือ ได้ถ้วยเดียว ไปเชื่อได้ปักซองนะ20 บาท
เธอเสือใส่เนาะ
อย่างอันงมหอยทรายไปไกลไปเราโอ้ยเบิดมือได้ถ้วยเดียว
งมกระผาย
กับโอ้
งมกับหม
งมกับหม
ลมกับโอู้ กับบ่ได้หอยแล้วค่ะงมแต่ปลาคอ
งม
อีกเลย
ใส่
กับโอ
บอก
กระดูกหมูนำพี่น้อง
กระดูกหมูจ้าแม่นบอกกระดูกหมูนะเฮ้ยเบิ่งดีๆได้บ่
งม
เขาหันไปงมหอยเพิ่นน่ะ
แม่นมาบอก
แม่น
ไปงมปลาคอกับงมไข่
นี่แหละ มีถุงเดียวอยู่ด้วย
เพิ่นไปงมอันหอยทรายกับโอ
ไผ
บอก
อ่ะ
อ๋อ
อีกเลยบอก
ปีไหน
อีกายนี่
ถ้าอย่างนั้นอย่ามาพูดคำว่าบริสุทธิ์นะ
เอากับบริสุทธิ์เธอสิมาใส่ลายปลายสีว่าฉันเสียสดบ่
โอ้ยฉันคือเจ็บแอวแล้วฉันจะได้ไปปักเสน้ำเขาอยู่บ่เนี่ย
เอาอีกแล้ว
หมายความว่าแนวใดน้ำ
นางรถเจ็บแอวแน่นอน
เจ็บแอว
เอ้าเห็ดเขาเห
ป้าดเขาเบื่อบ่เฮ้ยนั่นนะ
ก็ว่าไฟเป็นคนมา
ไอ้นี่
ตกใจ
เขาเบื่อเต็มถ้วยเจ้าก็ไปเกลือเป็ดเจ้าน้ำ
แต่บ่ใช่ร้ายเลย
ได้
ล้างตรงนี้กับไก่มากินอยู่แล้ว
เอามาเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามันสิความเสียหายหลายส่ำใดเนาะ
2 โลเดี๋ยวนี้
เอาคือบอกบ่ซ้ำมันมือเฮาแกง
จักมือข้าวแกงกับ 2 โล
มือเฮาแกงน่ะคือว่าลายอยู่ใด
อันนั้นมันโคงเคงอันนี้นะทูบจ้า
เออทูบบ่
เอออันนั้นเฮาจับอ่ะ อันนี้ทูบ
เครื่องเคียงเราก็มี บวบเห็ดเข็มฟักทองแล้วก็กระดูกหมู
ความแซ่บ
หอย พี่น้องเบาอ่านนะจ๊ะหอยเป็นตะกินคือยางเนี่ย
โอ้ยมึนเด้
หอยดำ
มือตีน
เอา
ให้ดังให้จอย
มาดำฮอจ้อยอีละบอ
หอยดำหอยจอ
โอ้ยอยากผิงแดดดิแดดคือมีออกวะ
แต่อย่ามาเอิ้นหาไปแล้วแหละไปใส่ก็มีได้แฮมเด็ด
ว้าว
แม่น จะเยินหานะบาง
จะอย่าเอิ้นหา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่อยมากอยู่ข่อยบ่มากกว่าแดด
ฮู มีมากมันหนาว
อากาศนี่
พอดีอีหลายซ้ำนี่นะนอนตู้
บางมันแดดไปเรียนนะมันหนาว
การทำนี้ผู้เด็กภาคนะเฮ้ย
ผ้าห่ม
แม่นอากาศซำนี่เวลาเราไปออกข้างนอกไปไสนี่ก็ม่วนเด้ออากาศแบบนี้
พอดีนอนตุ่มผ้าห่มลิ้น
โอ้ยกินหอดแต่ประโหมเนี่ยบริมีคู่มีแข้งน้ำมูกกันอะ
เอ้า จากนี้นอนบ่มีคู่แล้วจะได้นอนกอดแต่ผ้าห่มนั่น
นางมีแต่นางยังบ่ทันเปิดโต
นั่งกอดกระเป๋า
ให้มันมีเนี่ยเถาะถ้ามันมีนะมันบ่มีมานี่ ข้อยก็สิได้ไปหาเบิ่งดวงคือแม่ยายเจี๊ยบเลยแหละว่ามันสิได้เดือน6คือลาวบ่
เดือนหกบ่ เดือนยังล่ะเนี่ยเดือนหกจักปีละยายเจี๊ยบนะ
เฮ้ย
2 ปีนี้
เฮ้ย ของมึงเดือนที่3
เดือน13เนาะเฮ้ยแม่นแล้วเฮ้ยวันที่ 32
วันที่ 32
ก็สิมีอยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่
เอาไปบดให้เองนี่มันพลาด
บดนะเสือ
แล้วเราก็มีเครื่องบด
เครื่องบดแล้วเอาขึ้นบ้านใหม่เราลงมาแล้วเบา
โอ้ยก็ยังมีก็เอาลงมาแล้ววะเฮ้ยเนาะป่านนี้จ้ะ
มาจากได้เฮ้ย
คือแต่งานดอก
ต่อยหอยซอยน้องแน่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยสิใส่เบิร์ดปานนั้นบ่เฮ้ย
เอาสิได้ซับเลยเนาะ
เออซับเลย
หอยยั่วๆจ้าพี่น้องจ้าแกงกระแซบอ้อมกระแซบแล้วจ้า
โฆษณาขายหอยแล้วหนึ่ง
ต้ม ต้มจ้ำแจ่วกระแซบพี่น้องเอ้
ขนาดหอยน้องเพิ่น
ยเนาะ
เออล่าง
หอยน้องบ่อาจจะแซ่บคือยังนี่พี่น้องเอ้ย บ่เอื้อแกงจ้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย
นี่เด็กเครื่องปั่น
แม่นบ่ แล้วก้นมันบ่มีหั่นเด้เฮ้ย
นี่
มันมี
อยู่ไหนคุณ
หรอ
เบิ่งนางโทรมาเมื่อวานมันจะกลับมาเด้งเมื่อเช้านี่
นางว่าโอ้ยชุดเจ้าเมื่อชุดเจ้าเมื่อทางใดคนละท่าอยู่เพิ่นว่า
มันว่าแล้ว
เมื่อทางดาวหัว
มันว่าแล้ว
<laughs> แล้วล่ะเมื่อวานนี้ น้ำก็บ่อ่านแล้วอ่ะ <laughs> เนาะพี่น้องจ้า
ป้าปิดมันดีละ
จ้าเบื่อปกคังกระดูกหมูเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศต่อยหอย
ทำไมต้องใส่หมู
คอยจะ
กันเพื่อ
บ่ได้มีบักขามเด้อพี่น้องขอแก้ข่าวเด้อมื้อน่ะก็บ่ได้ใส่บักขามจ้าแกงหน่อไม้บ่เคยใส่บักขามเด้อ
มือว่าน มือว่านเฮาซีม ต้มเป็ดจองอันเดียวกันเพิ่นว่าขี้เดียดเด้เพิ่นว่าทำไมต้องทำแบบนี้
ไม่จ้า พอเด้อบ่ได้ขี้เดียดกันเด้อจ้าทีมงานเฮาบ่ได้รักษาความสะอาดขนาดนั้นเนาะ
ดีแต่ชื่อความบดูดปากให้เจ้าเบิ้งเลย
เนาะเฮ้ย
ผัดสิฟินน้ำอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วบ่ ไปพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องสบายดีจ้
สบายดีพี่น้อง
เตรียมพร้อมรับมือฝนตกทั่วประเทศ
า